สวัสดีครับ ผมเป้ง Taxi Indy นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับการแนะนำ โปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์ขนาดจะเรียกว่าพกพาก็ไม่เชิง มันไม่ได้เล็กขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เรายังไม่เคยรีวิว นะครับ เคยแต่เกริ่นถึงพูดถึงนะครับ ใน Facebook ผมในอะไรก็ดี นะฮะก่อนอื่นเท้าความก่อน นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าการที่เรารีวิวโปรเจคเตอร์เนี่ยนะครับ มันมี หลายระดับราคามากๆนะครับ ไล่ตั้งแต่ต่ำกว่าหมื่น ต่ำกว่าหมื่นสิ่งที่เราจะได้เจอคืออะไรคือ โปรเจคเตอร์ที่เป็นขนาดเล็กนะครับ พกพาง่ายนะครับ อายุหลอดยาวเพราะว่า source light เป็น LED แต่ Display Type ที่ใช้มันเป็นแบบ Single LCD นะครับต่ำกว่าหมื่นส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเอาความละเอียดสูงๆนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าหมื่น ไปเจอเครื่องที่เป็น interbrand ความละเอียดต่ำๆพวก SG พวก SVGA XGA อันนี้มีแน่ๆ แต่ความละเอียดมันจะดับแค่ประมาณ 480p นะครับ native จะเป็น 4:3 มันเหมาะกับ Presentation ไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานเรื่องการดูหนังนะครับ โอเค พอถ้าเราจะเล่นโปรเจคเตอร์ภายในบ้านนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราคำนึงก็คือเราจะคำนึงว่าความละเอียดที่พยายามสูงที่สุดเท่าที่งบจะไปถึงได้ นะครับ อาจจะเอามองตัวนี้เป็นหลักใหญ่ไว้ก่อน เพราะฉะนั้น Full HD ในราคาต่ำกว่าหมื่นนะครับ เราจะเจอมันจะเป็น Display Type แบบ LCD Single นะครับ แต่ผมจะพยายามบอกไว้ตลอดว่าถ้าเราเพิ่มงบได้นะครับ เราจะได้เพิ่มตัวเลือกขึ้นมา มันจะเป็น Display Type ที่เป็นแบบ DLP นะครับ DLP นะครับ Display Type แบบนี้เป็น Display Type ที่ เราจะพบเห็นส่วนใหญ่ในโรงภาพยนตร์ใช้งานระบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับการใช้งานนะในรูปแบบของ home video นะครับ การดูหนังในบ้านนะครับDLP นะครับ มันจะให้ภาพและสีสันสวยสดใสกว่า LCD Single แยกก่อนนะ LCD Single นะครับ ไม่ใช่แบบ 3 LCD นะ ถ้า 3 LCD มันก็เป็นอีกมาตรฐานหนึ่งที่ดีกว่า LCD 1 LCD แน่นอนนะครับ เรื่อง Display Type เดี๋ยวเรามาว่ากันยาวๆในคลิปหน้า เพราะมันจะมีแต่ละแบรนด์ก็จะมี เรียกว่าอะไร Display Type ของเขาเองนะครับ ทั้ง Sony ก็ดี JVC ก็ดี นะครับ Epson ก็ดี นะครับ ส่วนพวก ViewSonic นะครับ Optoma BenQ พวกนี้ใช้ DLP เหมือนกัน นะครับ รวมถึงเครื่องจีนนะ Xiaomi ก็ดีนะครับหลายๆแบรนด์นะครับก็ใช้ DLP นะครับ ส่วนวันนี้ที่เรามาแนะนำนะครับ ที่ผมบอกว่าพอเรา เพิ่มงบได้ ขยายเพดานงบประมาณขึ้นมาอีกนิดนึง เริ่มต้นที่ระดับหมื่นขึ้นไปหมื่นขึ้นไปเราจะเริ่มแตะต้องจับต้องได้คือตัวที่เป็น DLP ตัวแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เคยแนะนำกันมาแล้วนะครับ มันคือ Mi Smart Compact จัดว่าเป็นLED Projector ที่ความละเอียด Full HD 1080p แบบ Native นะ แล้วก็ Display Type เป็น DLP ในระดับเริ่มต้นนะครับระดับเริ่มต้น ภาพสีสันแน่นอนมันจะสวยกว่าพวก Wanbo T2 Max มาก ๆ แต่อย่างที่ว่าราคามันต่างกันประมาณเกือบ 2 เท่า 2 เท่าอ่ะ เกือบ 3 เท่าด้วยซ้ำไป เพราะตัวนี้มันจะวางตลาดอยู่ประมาณ 13,900 13,900 นะครับ ค่าความสว่างสูง สูงแบบใช้งานได้จริงเลย 500 ANSI นะครับ built in ข้างในด้วย Android TV นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แอปมากกว่า 5,000 แอปนะครับ YouTube ก็ดี Netflix ก็ดีนะครับ สามารถเล่นได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่นิดเดียวเองนะครับ ก็คือตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถปรับ Correct Keystone หรือ Keystone แนวนอนได้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าตัวนี้ถ้าเพื่อนๆจะเล่นกัน เครื่องคุณต้องวางหน้าโซฟานะครับ วางตรงกลางหน้าโซฟา หรือไม่ก็ต้องวางหัวเตียงตรงกลางหัวเตียงนะครับ คุณจะไปวางข้างโซฟาฉายเอียงไม่ได้ ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะครับหลังจากนะครับ Xiaomi นะครับหรือ MI นะครับหรือMi ออกตัวนี้มาได้สักพักหนึ่งเขาออกรุ่นพี่มาเลยนะครับ เป็นรุ่นใหญ่ตัวนี้นะครับ เรียกว่าส่วนตัวผมเรียกมันว่าตัว Mijia นะครับ MIJIA นะ Mijia 2004 NC นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องตลกตรงที่ว่าตอนที่เขาออกข่าวครั้งแรกในการออกรุ่นนี้ออกมาเนี่ย เพื่อนๆลองไปหาคลิป YouTube เก่าๆนะครับ เขาลงโฆษณาแบบโอเวอร์มากๆ คือเขาบอกว่ามันคือ laser projector 8K ลองไป search ดูครับเลเซอร์ Mijia laser projector 8K มันคือตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ 8K ไม่ใช่ 4K ด้วย Native จริงๆ ตัวนี้คือ Full HD 1080p แต่มันเป็น normal throw หรือระยะฉายปกติตัวแรกที่ source light เป็นเลเซอร์ ปกติมันจะเป็น LED ใช่ไหมเลเซอร์มันจะเป็นตัว Ultra Short ตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวแรก ๆ เลยที่เป็นระยะฉายปกตินะครับ พัฒนานะครับ lamp จาก LED เป็นเลเซอร์นะครับ ไม่พอนะครับชิปที่ใช้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นตัว T972 นะครับ T972 ตัวนี้แหละสำคัญ คือ chipset ตัวนี้เนี่ยเป็น chipset ที่สามารถ decode 4K และ 8K ได้ เขาก็เลยโฆษณาตอนวันแรก ๆ ที่ออก ในราคา laser projector ในราคาไม่เกิน 40,000 บาทที่เป็น 8K แต่เขาพูดไม่หมดไงเขาไม่ได้บอกว่ามันรองรับเว้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ native เขาไม่ได้พูดอย่างนั้น เขาพูดแค่ 8K ลองไปหาคลิปเก่าๆประมาณปีที่แล้วนะครับหลายคนยังหลงไปเลย หลงพิมพ์เป็น 8K นะครับ พอเราเปิดดู information ข้างในมันนะเราถึงรู้ว่า อ๋อ native อ่ะมันคือ Full HD นะครับ แต่เนื่องจากว่าซอฟต์แวร์ที่เป็นเลเซอร์ Display Type ระบบฉายที่เป็น DLP นะครับ มันทำให้ค่าความกว้างของสีนะครับ ขอบเขตสีเขาทำได้ดีมากๆ ดีกว่าโปรเจคเตอร์ 4K low cost บางตัวด้วยซ้ำไป ตัวนี้นะ Mijia 2004 นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้มาด้วยคืออะไร คือ Android TV Android TV ไม่ได้มาด้วย แต่เพียงแค่มันฝัง Android OS นะครับ แยกกันนะ Android TV Android OS ไม่เหมือนกันนะ Android OS คืออะไร คือระบบปฏิบัติการที่เป็น Android แต่มันไม่มี Play Store เวลาเราลงแอปลงได้ครับ แต่ลงเป็น APK ในขณะที่Mi Smart Compact ตัวนี้มาเป็น Android TV มี Play Store ข้างในนะครับ มันจะแตกต่างกันตรงนี้ หลังจากตัวนี้เนี่ย13,900แล้วกระโดดปั้งมาเลยเป็น 30,000 กว่า คือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีgap ช่องว่างระหว่างราคาประมาณ 20,000 กว่า ที่มันขาดหายไป Xiaomi เขาพยายามออกเป็น Xiaomi Youth Edition หลายตัวเลยครับนะครับ แต่เพื่อเป็นการตอกย้ำในตระกูลของMi ตระกูลของ MI นะครับเขาเลยออกตัวนี้มาครับ ตัวนี้มันเหมือนเป็นการปิดตลาดทุกช่องว่างการตลาดทุกช่องว่างการราคาของระดับราคานะครับของ Marketing เขานะครับ ตัวนี้คือ Mi Smart 2 Pro นะ 2 ก็คือ 2 นะ Mi Smart 2 Pro ก็ได้ 2 Pro ก็ได้ แล้วแต่เรียกนะครับ สังเกตนะการออกแบบดีไซน์หน้าตานะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยออกมาอย่างที่ผมบอกครับ เขาตั้งใจจะมาวางเพื่ออุดช่องว่างของระดับสเปคและราคาให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง Mi Smart Compact กับ Mijia 2004 NC ที่เป็นเลเซอร์นะครับ ตัวนี้ 500 ANSI Lumen ตัวนี้ 2,400 ซ้ายมือนี่ 2,400 ANSI Lumen สำหรับตัวนี้ 1,300 ANSI Lumen นะครับ 1,300 ANSI Lumen ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าหน้าตากล่องเป็นรูปแบบนี้นะครับ แต่มันจะมีจุดสังเกตนะครับ ตัวนี้แบ่งเป็น 2 เวอร์ชันให้สังเกตตรงนี้ครับ มันจะมีเวอร์ชันที่เป็น Chinese version หรือ CN version กับ Global version นะครับ ถ้าเป็น CN version ตรงนี้จะเป็นสีเทาแบบนี้ นะครับที่แพ็กเกจนะ เพราะว่าหน้าตาเครื่องดูภายนอกคุณจะไม่รู้เลย นะครับ ให้ดูแพ็กเกจเป็นหลัก ในกรณีถ้าเกิดว่าเป็น global version ตรงนี้จะเป็นสีส้ม นะครับ จะเป็นสีส้ม อันเนี้ยแพ็กเกจก่อน ให้สังเกตก่อน นอกนั้นเหมือนกันหมด นอกนั้นเหมือนกันหมดครับ นี่ตัวจริงนี้ผมแกะกล่องมาละ นอกนั้นเหมือนกันหมด สเปคข้างในเหมือนกันหมด แตกต่างยังไง ง่ายๆครับ Global Version Built in Android TV มี Play Store CN Version นะครับ มันจะ เป็น Android OS ไม่มี Play Store แต่ทั้งคู่คือ Android 9.0 เหมือนกัน เป็น Android 9.0 เหมือนกัน Android TV ในตัว Global ก็เป็น Android TV 9.0 Android OS ใน CN version ก็เป็น Android 9.0 เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกเขาพยายามจับตัวนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างสเปคและราคาใช่ไหมเพราะฉะนั้นชิปเซตภายในครับเขาเอารุ่นพี่มาใส่เลย นะครับ คือตัว T972 นะครับ เป็นชิปรุ่นใหม่นะครับ ที่ทำงานได้ดีกว่าตัวนี้ นะครับ เพิ่มเติมอะไรนอกจากความสว่างที่แตกต่างแล้ว ตัวนี้คือเขาสามารถทำ Collect Keystone ได้ นะครับ Collect Keystone หมายความว่าอะไรปรับด้านข้างได้ เพราะฉะนั้นจากตัว Mi Smart Compact นะครับ ที่มันมีข้อจำกัดว่าคุณต้องวางตรงกลางโซฟาอย่างเดียว หรือตรงหัวเตียงอย่างเดียวใช่ไหมถ้าเป็นตัวนี้คุณสามารถวางข้างโซฟาได้ หันเอียงนี้ได้ นะครับ วางข้างที่นอนได้ หันเอียงนี้ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจตรงที่ว่า เขาไม่ให้มาด้วยคืออย่างนี้ครับ มาดูฐานเครื่อง คือมันออกแบบสำหรับการวางโดยเฉพาะเลย วางจริงๆ จะวางหน้าโซฟาข้างโซฟาก็แล้วแต่มันคือวางจริงๆ แต่เขาไม่มีตัวเกลียวน็อตมาตรฐาน ให้เราสามารถใส่ในขาตั้ง ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะใช้ตัวนี้ไป มันจะต้องไปใช้คู่ มันจะมีขาตั้งอะครับ ที่เป็นขาตั้งแบบถาด นะครับ ขาตั้งแบบถาดเพื่อวางตัวนี้ต้องใช้แบบนั้นนะครับ จะไปใช้แบบขาตั้งกล้อง ขาตั้งเกลียวหมุนโคมไฟ นะครับ อย่างนั้นไม่ได้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับพวกตัวนี้ นะครับ ที่ ตัวก้นเครื่องมันจะเป็นเกลียวมาตรฐานใส่ขาตั้งกล้องได้ ตัวนี้ไม่มีนะ ส่วนหน้าตาด้านหน้าตรงนี้เหมือนรุ่นพี่เลยครับ ก็คือมีทั้งตัวเลนและตัวจับเซ็นเซอร์นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดตรงนี้นะครับ มันตอบโจทย์อะไร มันคือเครื่องอ่ะ มันจะทำ auto focus ให้ทุกครั้งที่เราขยับเครื่อง auto keystone ให้ทุกครั้งที่เราขยับเครื่อง นะครับ ตรงนั้นนะครับ ข้างบน มีให้เห็นแค่ปุ่มเปิดปิดเท่านั้นนะครับ พัดลมระบายด้านข้าง มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ตรงนี้คือสายไฟที่เป็น AC in นะครับปลั๊กไฟเข้านะครับ เป็นหัวจีนปกติทั่วๆไป HDMI มาให้ 2 ช่อง นะครับ ช่องที่1นะครับพ่วงมาด้วย option ที่เป็น ARC นะครับ อันนี้แหละนะครับ แสดงให้เห็นว่า ต่อให้เขาเนี่ยเป็น ต่อให้บางคนปรามาสว่า เป็นเครื่องจีน แต่คุณสังเกตดีๆนะครับ เครื่องจีนหลาย ๆ แบรนด์แทบทุกแบรนด์เลย ที่เป็นจีนระดับพรีเมียมขึ้นมาเนี่ยเขาจะใส่ใจการออกแบบผลิตภัณฑ์ นะครับ เขารู้ว่าตัวนี้มันเป็น Android OS ก็ดี เป็น Android TV ก็ดี เราสามารถใส่แอปพลิเคชันจะเป็น YouTube เป็น Netflix เป็น WeTV เข้าไปก็ดี บางครั้งเราต้องการสัญญาณเสียง reverse กลับไปที่ Amplifier หรือเป็นไปที่ AVR นะครับ มันถึงมี ARC มาให้ นะครับ ในขณะที่บางแบรนด์ พยายาม ทำตัวให้เป็น Smart Projector แต่ตกม้าตายตรงที่ไม่มี ARC ดันมีเป็นแค่ optic กับแจ็ค 3.5 ซึ่งหลายบางคนไม่สะดวกเครื่อง ceiling อยู่บนฝ้าอะไรเงี้ยแต่ไม่สะดวกที่จะลาก optic ยาวๆก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เป็น HDMI ARC มันตอบโจทย์ด้วย HDMI เส้นเดียว reverse สัญญาณเสียงกลับมาที่ AVR เราได้ นะครับ โอเค ไม่บ่นละ มา HDMI มี 2 ช่อง USB 2.0 2 ช่อง แจ็ค 3.5 นะครับสำหรับต่อหูฟังนะครับ แล้วก็ optic นะครับ สัญญาณเสียง output ออก ช่องต่อสายแลน อันนี้มีช่องต่อสายแลนนะ รุ่นน้องไม่มีนะ Wi-Fi อย่างเดียว แต่ถึงแม้เขาจะมีช่องต่อสายแลนให้ แต่เขาก็รองรับWi-Fi Dual Band นะครับ รองรับ Wi-Fi Dual Band ทั้ง 2.4 และ 5G บวกกับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือส่งสัญญาณบลูทูธแชร์เป็นลำโพงบลูทูธได้ด้วย นะครับ ตัวนี้คือ Mi Smart 2 Pro นะครับ ในราคาอยู่ระดับประมาณ 20,000 กว่าบาท เพราะงั้น 20,000 กว่าบาท สิ่งที่เขาจะโดนเปรียบเทียบ จับคู่กันบ่อยๆ จะเป็น XM 3000 เป็น XGIMI Halo เป็น XGIMI H2 เนี่ยที่เขาจะโดนเปรียบเทียบกัน นะครับ ส่วนอันเนี้ยมันข้ามขั้นขึ้นไปละ มันเป็นเลเซอร์แล้ว ตัวหาเทียบชนไม่มี เพราะเลเซอร์ในระดับ 30,000 กว่าบาทในท้องตลาดไม่มีครับ ไม่มีคู่แข่ง ทำให้ตัวเขาเองสำหรับ Mijia 2004 เขาเองต้องไปเทียบชนกับ 4K low cost นะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะใช้งาน ถ้าเกิดว่าคุณดูโปรเจคเตอร์แทนทีวี นะครับ ดูมันทุกวัน ไม่ต้องไปกังวลเรื่องอายุหลอดนะครับ พวกนี้เหมาะกับการใช้งาน จะเป็น LED ก็ได้ เลเซอร์ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป เรามาทดสอบภาพ ทดสอบฟังก์ชัน ดูเมนูการใช้งานนะครับ และที่ขาดไม่ได้คือ เดี๋ยวเราจะจับคู่ battle นะครับ มาดูกันว่าเราจะจับคู่ battle กับเครื่องตัวไหนนะครับ เพื่อเช็คดูประสิทธิภาพนะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ นะครับ ยังไงอย่าลืม ใครสงสัย นะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมจะทักใน Facebook ผมก็ได้ หรือในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามด้วยยิ่งดีนะครับ จะขอบคุณมากครับ วันนี้ลาแค่นี้ขอบคุณครับ